เรามีเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะ ก็คือปลาทูตัวนี้คือเขาใส่มาแบบนี้นะคะ ก็มีอันนี้วางแบบนี้ แล้วก็มีมะม่วงแบบนี้ค่ะ แล้วเราพอเอาเราออกอะค่ะ เราเหลือบไปเห็นปลาทูคือแบบปลาทูมันตัวเล็กน่ารักมากอะค่ะทุกคน
เราจะกินมันไหมคะ
คือก็อยากกินอยู่ค่ะ แต่แบบก็แบบไม่กล้ากินนะมันน่ารักเกินไป อุ้ยมีไข่ด้วย
น่ารักไปมุ้ยอ่ะ
น่ารักเกินไปมั้ยอ่ะ
โอ้ยลูกสาวฉันจะเป็นลมเห็นปลาทูน่ารักจะไม่กินปลาทู โอ้ย แม่ว่าเธอ ไปเป็นนักอนุรักษ์สัตว์น้ำไม่ลูก ปลาทูน่ารักก็บอกไม่อยากกิน โอ้กินมันเถอะลูกเอ้ยมันเป็นอาหาร
ถ้ามันมีชีวิตอยู่ไม่กล้าทอดมันเลยนะคะ
ยอมใจเธอจริงๆ งามทั้งภายนอกและภายในจริงๆเลยนะคะ คุณลูกสาวค่ะ